กราบสวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุขูสุคนเมิดสุหมองสุบอน พบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับสองคนหลงทางสามกับผม มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตหน้างานคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่ในคลิปเก่าคลิปเดิมนี่แหละครับผม เพิ่มเติมแต่ความคืบหน้าของงานนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาลุ้นมาส้มมา เป็นกำลังแรงใจกับคนทำงานตากแดดตากลมพี่น้องเอ้ย ตากฝนพร้อมบางเมื่อบ้าน งานกับพ่ท่านได้คืบหน้าเพราะตัวใดหรอกพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่ในแบบเก่าๆเดิมๆงานก็คลิปแบบ ทำคลิปก็ทำคลิปเดิมๆพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็คือความคืบหน้าของหน้างานเนาะพี่น้องเนาะนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าทำงานก็ทำคนเดียว ลูกเขยเจ้าของบ้านก็ได้หยุดซอยแต่วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอาทิตย์นึงเขาก็หยุดวันหนึ่ง ก็ผมก็เฮ็ดคอยเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายก็เข้าห่มพี่น้อง เดินตุ๊กตา แล้วก็ปูท้องข้านพี่น้อง ครับผม ใกล้จะรอบแล้วล่ะพี่น้องเหลืออีกสองข้านพี่น้อง ข้านลัดกลางทั้งขอบ ของนั่นก็เดินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดินไปโค้งไปแล้วก็เหลือ ระหว่างเสาต้นนี้กับต้นนั้นกับต้นนั้นต้นนั้นพี่น้องเหลืออีกสองซอยข้าน ครับผม มื้อนี้ก็คิดว่าจะเอาให้เบ็ดเสร็จอยู่ดอกพี่น้อง เดินข้านแล้วก็จะเอา ขึ้น มัด ปอกข้านพี่น้อง ก็จะขึ้นไปมัดข้างบนหมดเลยพี่น้องเอ้ย มัดข้างล่างบ่ไหวดอกเพราะเรามันแรงงานบ่หลายคนพี่น้อง บ่หลายคนก็คือเฮาเอาข้านขึ้นบ่ได้พี่น้องปกติแล้วก็หามัดน้ำห่มน้ำหยังไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็ตามที่เคยไปเฮ็ดงานกับเพื่อนฝูงหลายๆคนแล้วพี่น้อง แล้วเฮาก็ มัดเสร็จเฮาก็จังดึงขึ้นไป แล้วก็ซุ่มทรงตารางก็ทรง ซุ่มถารับอยู่ข้างบนก็รับพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยกขวมปลายเหล็กแล้วก็เอาลงว่าง อันนั้นก็คือง่ายเป็นแบบนึง แต่ว่าอันนี้ผมตัวคนเดียวเนาะ ผมก็จะเดินสอดเหล็กเข้าไปสอดใส่กระปอกข้านแล้วก็ขึ้นจะขึ้นมัดข้างบนพี่น้องจะบ่ได้ใส่คนงานหลาย ครับผมเบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย มาเดินตุ๊กตาให้มันแล้วพี่น้อง เอาโทษ โอ้ยเอาก่อน แล้วก็ตัวจะเป็นแล่นยึด ตามขอบ ไอ้แม่ขามตามขอบแบบพี่น้อง แบบที่ไม้อัดที่ผมยิงใส่กับโค้งเหล็กนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องบรรยากาศ ย่ามค่ายแรงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่มืดกำลังจะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม ก็วิดข้างล่างเลยพี่น้องตีตุ๊กตาเสร็จสับเรียบร้อยไปละ ก็เลยปูมือว่านนี่ก็เลยปู ทองคานเสร็จพอดีก็เลยขึ้นมา เดินข้านพี่น้อง ครับผม เดินข้านซอยอยู่พี่น้อง ข้านทั้งสัตว์ ก็ได้สองตัวว่าแล้วพี่น้องฝนจะมาไล่ล่ะ ว่าจะได้ซ้ำใดแต่นี่ไปหาคำไปหามืดกะ กลางผาสแลมไว้กะ พอกลางผาสแลมไปแป๊บหนึ่ง เมื่อได้เขาห่มมันผาสแลมตามพี่น้องเลย มันมืดมากก่อนแล้ว ครับผมนี่ขั้นที่สองพี่น้องเดินเล็ก เดินขั้น ก็จะเสริมข้างได้สองตัวข้างล่างตัวหนึ่งพี่น้อง ข้างบนนี่ก็อาจจะฝากเล็กอยู่ดอกฝากไปสักตัวนึงตัวหัวเสาตัวนึงก็ตรงนั้นก็จะฝากมาเหมือนกันพี่น้อง ฝากมาเหมือนกัน เพราะว่าข้านเขาก็เนียนๆจักหน่อยพี่น้องปอกก็ประมาณสัก10 กว่าเซนนี่พี่น้องเอ้ย15 16 เซน16 เซนนี่แหละพี่น้อง ครับผม ก็นี่จะเดินตัวยาวจะเดินมาทางนี้แหละพี่น้อง ปูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปูทองคานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโอ้ย บรรยากาศคือดีแต่น้อยยามมื้อแลงนี่เนาะ ตอนช่วงกลางวันนั่นโอ้ย กำลังเสริมเหล้าเสริมหยังอยู่พี่น้อง เพื่อความแข็งแกร่ง ผู้ขึ้นมัดเหล็กขึ้นหยังก็สิง่ายสะดวกแต่ว่าก็มัดคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ยง้อมๆอยู่เลยพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม บรรยากาศ ท้องฟ้าสลัวพี่น้องเอ้ยก้อนเมฆดำ ลอยปั่นป่วนเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง เดินเหล็กเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดินเหล็กคานมัดปอกเรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่เข้าแบบ เทปูนครับพี่น้อง กับหัก ส่วนเหล็กพี่น้อง หักปลายเหล็กพับเข้าพี่น้องเอ้ย พับก่อนรัดปูนเลยพี่น้อง เสร็จสับเรียบร้อยแล้วโอ้คนหลงทางครับ ง่อมๆอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย 4 มื้อจังแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงเดินเหล็กถึงดัด ถึงซากเหล็กขึ้นเองพี่น้องเอ้ย มันเป็นชั้นสองก็ค่อนข้างดึงขึ้นยากจังน้อยเป็นเหล็กขออ้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ลื่นปานใดมันเป็นขอเป็นขอมันก็ก่อดึงกันไว้พี่น้อง ครับผมนี่แหละออกมาประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผลงานก็ดี ก็เหลือที่จะเข้าแบบ เทปูนแบบนั่นแหละครับกองอยู่ ตรงนั้นแหละ คันจังไดบ่พอก็อาจสิซื้อไม้อัดแล้วก็ซื้อเหล็กมาเฮ็ด ขอบแบบเพิ่มเติมก็คงจะบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คนหลงทาง 3ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมมาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์ มอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันครับพี่น้อง ก็ จังใดก็จังติดตามกันช่วงต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อๆไป ว่าจะคืบหน้าก้าวหน้าไปถึงไสขั้นใดพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม